วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธ <nenhuma> <to> <classy. S 1> ีการเช็ดสมแท่งที่ถูกที่ให้ทุกคนทราบกันนะครับสมมตินะครับนี่คือส้สมแท่งนะครับเราก็เปิดฝาเลยครับหลังจากเราอาบน้ําเสร็จใช่ไหมครับเราอาจจะเช็ดให้แห้งแต่ผมแนะนําว่าควเช็ดให้แห้งนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็เราจะได้ทําความสะอาดกลิ่นที่มันตกค้างที่เวลักแร้เรานะครับในอย่างที่2ครับเป็นไม่ได้คนขนขนลักแร้นะครับเพราะการที่เราไม่คนขนลักแร้นะครับก็จะทําให้กลิ่นตัวนะครับติดอยู่ในขนนะครับทำให้เวลาที่เราทาไปแล้วเหมือนทาไม่ได้ผลแล้วก็รู้สึกว่ามีกลิ่นตัวติดอยู่นะ ก่อนที่เราใช้งานนั้ที่จะทําการเอาน้ํามาลูบบริเวณหัวสารส้มนะครับเพื่อให้ลื่นต่อการใช้งานนะครับถ้าไม่ลูบลูบได้ไหมได้ครับสามารถเอาไปถูอย่างนี้เลยก็ได้ครับแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าถ้าเผื่อรักแรงเราไม่มีความเปกชื้นเลยแล้วเราเอาตัวแท่งไปถูนะครับอย่างเงี้ยจะทําให้เกิดการฝืดเกิดขึ้นครับและอาจทําให้เกิดการถลอกเกิดขึ้นครับเพราะบริเวณผิวรักแร้หลังอาบน้ำเนี่ยจะเป็นผิวที่ค่อนข้างบอบบางครับทำให้เกิดการถลอกได้ง่ายนะครับดังนั้นผมก็แนะนําว่า ป้องกันดีกว่าครับก็คือรูปไปเลยเวลาหันถูครับให้ถูไปทางเดียวกันนะครับไม่ใช่ถูกลับไปกลับมาอย่างนี้ครับให้ถูไปทางเดียวกันครับเพื่อป้องกันไม่ให้